ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทยพบเวียดนามชิงเหรียญทองดูวอลเลย์บอลสดซีเกม ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลซีเกม 2023 วันนี้ประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 66 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบ เวียดนามเวลา 19:30 น.แฟนลูกยางชาวไทยสามารถส่งใจเชียร์ตบสาวไทยลุ้นเหรียญคว้าทองซีเกม ดูวอลเลย์บอลสดไทยเวียดนามได้ทางช่อง GMM 25 T Sport 7 และ True ID ช่องซีเกม 1 ผลงานของตบสาวไทยเพิ่งฝ่าด่านฟิลิปปินส์มาแบบสบายมือ 3-0 เซตในรอบรองชนะเลิศส่วน วอลเลย์บอลสาวเวียดนามในรอบรองชนะเลิศเอาชนะอินโดนีเซียมาแบบลุ้นระทึก 3-2 เซต สถิติการพบกันวอลเลย์บอลหญิงไทยเวียดนาม 5 ครั้งหลังสุด วันที่ 11 กันยายน 22 ไทยชนะเวียดนาม 3-0 เซต อาเซียนกรังปรีวันที่ 29 สิงหาคม 22 ไทยชนะเวียดนาม 3-0 เซต AVC คัพวันที่ 22 พฤษภาคม 22 ไทยชนะเวียดนาม 3-0 เซต ซีเกม วันที่ 17 พฤษภาคม 22 เวียดนามแพ้ไทย 1-3 เซต ซีเกม วันที่ 9 ธันวาคม 19 ไทยชนะเวียดนาม 3-0 เซต ซีเกม เช็คช่องทางดูวอลเลย์บอลสดไทยเวียดนามวอลเลย์บอลหญิงซีเกม 2023 รอบชิงชนะเลิศ ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทยพบเวียดนาม ดูวอลเลย์บอลซีเกมสดไทยเวียดนามรอบชิงชนะเลิศ หรือสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงซีเกม 2023 ได้ทางช่อง GMM 25 T Sport 7 และ True ID ช่องซีเกม 1